อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ที่ฉีดน้ำปืน
โอ้มังกรเป็น
มันฉีดน้ำแบบนี้
โอ้มีที่ฉีดน้ำแบบใหม่ทำมาจากอะไรคะ
ทำมาจากที่สีจริงจรวด
โอ้ที่ฉีดยิงจรวด
นี่เอาใส่น้ำมาตก
ทำไมมังกรทำได้อ่ะ
ถ้าเอาใส่ก็เอาอันนี้มาใส่นะแล้วก็เอา ตอนนั้นมันก็เอาอันนี้มาใส่แล้วก็อันนี้มาใส่
เออ
แล้วก็เอาอันนี้มาใส่สวยมาก
โอ้โหเท่มากเลยแล้วหนูจะลดอะไรคะ
แล้วก็เอาอันนี้มาต่อเลย
โอ้โห เท่มาก
แล้วก็อุดแอะ
ไหนเป็นขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะโอ้อุดได้ด้วย
อุดเขาไม่ให้ออกไม่ได้แล้วก็กลับคืน
โอ้ถ้ากลับไม่ได้
กลับไปเก็บคืน
โอ้กลับ <laughs> เก็บ
กลับขอให้ไปเก็บคืนนู่น
โอ้เขาไปเก็บอยู่นู่นนะคะน้ำนะคะโอเคโอ้โหเท่มาก
นี่มันจะใกล้ลดลงเลยดิ
อ๋อไม่ใช่น้ำจะหมดแล้วเหรอ
ใส่น้ำพระ
โอ้แบบนี้ก็ได้
ใช่ มันน้ำมันจะ ถ้าใส่ถ้าเอาไว้ในนี้เยอะมันก็น้ำมันก็ จะซึมลงซึมลง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าให้มันเยอะให้มันอยู่ในน้ำก่อนครับแล้วก็ใส่เข้าไป
อ๋อใส่อย่างนี้นะคะ
แล้วก็แรงขึ้น
โอ้แรงขึ้นทำไมถึงมันแรงล่ะคะ
เพราะว่าน้ำมันซึมนะ
หึทำไมถึงแรงทำไมอ่ะระหว่างน้ำเนี้ยมันจะแรงไหมถ้าเป็นท่อสีเขียวท่อเนี้ยค่ะท่อสีเขียวเนี่ยน้ำมันจะแรงจะแบบเนี้ยไหม
ถ้าท่อนี้มันไม่แรง
อ๋อทำไมถึงไม่แรงคะบอกแม่ได้
ท่อใหญ่นู่นถึงมาเยอะ
อะไรนะ
ท่อเล็กไม่มาเยอะท่อใหญ่นู่นจะมาเยอะ
น้ำมันเยอะแต่ท่อเล็กมันเป็นยังไง
น้ำมันซึมถ้าท่อใหญ่น้ำไม่ซึม
<laughs> โอ้ยน้ำไม่ซึมเหรออ๋อ
น้ำอุดตันตรง้นี้
โอ แรงมาก
อุดตันโล่มานี่
อ๋อ
มันก็เลยลดลงไง
ค่ะอืม ไม่หนาวเหรอคะไม่หนาวเหรอคะ
นู่นฝนตก ไม่หนาวแต่น้ำมันมีเยอะ
อ๋อไม่หนาว โอ้ไม่น้ำมีเยอะ
แต่มันลอยได้มันเหมือนเรือมากเลย
เนาะ
ลอยได้ดูดิ
อ๋อ
ลอยได้เห็น
โอ้
อันนี้มันฉีก
เก็บไว้นะเก็บไว้นะเดี๋ยวหายนะคะ
ชี้ใส่ชี้ใส่
เออล้างล้างล้างไปล้างอะไรให้แม่ได้ไหม
ฮะ
ล้างอาคารให้แม่หน่อยน่ะล้างหน้าตรงรถไฟนะคะ ฉีดน้ำตรงรถไฟให้หน่อยนะคะ
โอเค
ไปฉีดน้ำตรงรถไฟแล้วจะให้เอาไม้กวาดมาขัดเนาะขัดพื้นให้มันสะอาด
โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้ไปฉีด
โอเค โอเคได้เลย
ที่ฉีดน้ำมันมีฝุ่นเยอะก็เลยเอาอันนี้ไปฉีด
เออได้ได้
มันเล็กมาก
โอเคเดี๋ยวให้มังกรทำความสะอาดพื้นนะคะโอเคค่ะ
นี่เป็นนู่นนู่น
สวัสดีค่ะ
ยังเอาไปหน่อย
ขยับเลยค่ะ งั้นสำหรับวิดีโอนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะให้มังกรทำความสะอาดนะคะ
นู่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ